เมื่อนี้จะมาแจกซากไขหมุกกับสาบหมกไม้ฟรีก็ที่กาไงไๆใครที่ตีส้มธนาพวกเขาหับฟรีไปเลยหนึ่งเจาะมาเบิร์น้ำกันว่าแม่นไผ่ที่เป็นผู้โชคดีได้มาแล้วผู้โชคดีคนแรกมาความกิจกรรมน้ำเฮามาเบิ้ลได้ว็คือเป็นไคต่อไปดีปดีนวลยางตึ้ยเมสสเมื่นี่มาความกิจกรรมน้ำแรกคือ ซื้อค่ะสุนปาน้องเป่ายิงสุกหรือว่าปากส้มสนาะได้ชิได้ของรางวัลเป็นซาบัากไม้หรือว่าจะเป็นซาไข่มุกแบบตักโบอันอยู่ทางฮ้านสนใจเลยน้ำใจบอ๊ะโอเคตัดมาเลยคู่สองครับเอ้อยเสียแล้วงเงยว่าน้องคนสีเลือกหยังอเอากระปุกนองจอกจกระปุกนึงจอดจ่ายช่วงวันเดียวมันมีเมนูอะไเนี่ย ได้ผูโชกดีคนที่สองพร้อมกิจะกรกล้าน้ำามาเบิ่งเลยมาน้องซื้อหยังสบายดีน้องซื้อหยังสบายน้องซื้อสุดสาครหนึน่งสองซ้มเอาหนึ่งสองซ้หนึ่สอง้าอาน้งองลา,นงส,งส,านงสนณะแลว้วอ๋อเลือกปินซากไม่ก็ได้พลอ้แนะนำมากับมากก็ได มาแล้วผู้โชคดีคนที่สามมาเบิ่งเลยมันไผ่ฮัลโหลสบายดีม <laughs> <laughs> ันไผ่เนาะดิคุณนางนุ่มเหนียวเดี๋ยวกินคำเดียวเหนียวทันต์ตูลาเหลือหนึ่งสองสามเย้วาดเดียวจ้าไม่อย่างเคยเลยของซาหมักไม้เนาะเพราะว่าเห็นฮ <laughs> <laughs> านเพื่อนอนะไผ่กระจับไปนะเป็นท็อปปิ้งหมักไม้สดๆเลยที่ว่าเพื่อนเห็นไห้เนานะเขาก็มาจัดว่ามึงนี่กินฟรีว่าซัด อาซาน่ะสดซื้นทุกคนหอมนะบุ้งว่ากินอย่างหอมหอมอฟ้ากิ่นแหงเบิดไปครึ่งหนึ่งแหละจึงมันหายแซ่บเลยทุกคนหับประกันความแซ่บจากตรงนางนมเนียทุกคนฝากงฮันโนอีกซาเดอร์เป็นฮันน้องใหม่ล่าสุดเลยจากตลาดสี่หอมของทุกเฮาเนาะยินดีต้อนรับค้าสู่วงการแมค้าตลาดสี่หอมเดิกมานกกเป็นรองยำเออเออแต่กันเด้อ